สื่อปล่อยหลักฐานมัด2ซุปตาดังซุ่มเดทเงียบล่าสุดเข้าบ้านฝ่ายชายแล้ว ตอกย้ำข่าวลือเดทสำหรับความสัมพันธ์ของคุณแม่ลูกสองวัย 25 ปีอย่างคายี่เจนเนอร์กับทิมาที ชาลาเมตนักแสดงหนุ่มวัย 27 ปีที่พักหลังถูกเมาส์หนาหูว่าเดทกันอยู่ แถมยังพบเห็นรถของฝ่ายหญิงจอดอยู่บริเวณทางเข้าบ้านของฝ่ายชายในเมืองเบเวอร์ลี่ฮิลล์ รัฐแคลิฟอร์เนียอีกด้วยขณะที่สื่อหลายสำนักออกมานำเสนอข่าว confirm ว่าทั้งคู่คบหาดูใจกันจริงโดยรู้จักกันผ่านพี่สาวของ คายี่และรักครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ต้องการเปิดเผยความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อสาธารณะ และล่าสุดสื่อต่างประเทศพร้อมใจกันรายงานภาพของไทม์ทีชาลาเมตและคายี่เจนเนอร์ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังพักผ่อนกันในบ้านพักของทิมาทีที่เบเวอรี่ฮิลล์ ข่าวบอกทั้งคู่ดูมีความสุขไคลี่ทำบาร์บีคิวกับครอบครัวทีมาที enjoy กันชิลๆ